สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับเกิด ขึ้นกับชีวิตของผู้ที่นะครับมีศรัทธานะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคล ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ก็ การวิเคราะห์นะครับและตัวเลขนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกด Subscribe หน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามและก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ที่สมัครสมาชิก เป็นสมาชิกของทางช่องเรานะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุน support กันมานะครับ ก็สมัครสมาชิกกันได้นะครับ จะมีปุ่มสมัครอยู่ตรงข้างๆปุ่มกดติดตามนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันนะครับนะ ก็ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับของงวดที่ 181 นะครับคือวันที่ 13 นะครับ ก่อนที่จะไปดูของวันที่ 13 นะครับ จะมาตรวจให้ดูกันนะครับของวันที่ 12 กันว่ามีตัวไหนบ้างที่เข้านะครับ มีตัวไหนบ้างที่เข้าเนาะกรอบเวลาแคบๆก็คือนะครับ5โมงถึง1ทุ่มนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับผมก็จะรันให้ตั้งแต่4โมงกันเลยนะครับ เรามาดูรอบ4โมงนะครับ รอบ4โมง758นะครับ03นะครับ มาแล้วครับ5ประเดิมนะครับ ผมบอกได้ไหมวันนี้5เม็ดเดียวนะครับ58ครับ แล้วก็3ครับไอ้0ครับ เรียบร้อยเลยครับ ตั้งแต่4โมงนี้ก็มา3ตัวและตัวเด่นผมนะครับนะ58มีไหมมีครับ5885นะครับ03ไม่มีเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่เด้ง <laughs> นะครับ785ผมประกบให้ทุกวันมีวันนี้ไม่ประกบนะครับเนาะ ทีนี้มาดู รอบต่อมานะครับรอบเวลา 17นาฬิกาเริ่มแคบเข้ามาแล้วนะครับ 17นาฬิกาที่2 40นะครับ47นะครับ4มาครับ0มาครับ0เด้งแล้วนะครับวันนี้นะครับ40ไม่มีอีกลืม นะครับลืมไอ้47เนี่ยหน้าเบิร์ดมากนะครับนี่4เด้งนะครับ47นี่หน้ามากนะครับแล้วก็240ดูครับใส่แต่245นะครับ เนาะ24ไปอยู่ข้างหน้า240นี่บางคนก็ประกบกันกลายเป็นแตกเฉยแหละบางทีนะครับ และก็47นี่หนักมากนะครับผมถามว่าใครนะครับใครปังจาก4774บ้างผมบอกแล้วเมื่อวาน47กับ42สูสีกันผมเลือก42 47ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับมาจริงๆ47เม็ดเดียวจริงๆด้วยนะครับนะ แล้วก็รอบเวลาตามเวลาเป๊ะนะครับ ผมบอกว่าหนักมากตัวเดียวหนักๆเน้นๆคือเลข0นะครับ17นาฬิกาผมให้ตัวเดียวด้วยเข้าครับเต็มเบ้าเลยนะครับ0มานะครับ ทีนี้มาดูรอบ6 โมงนะครับ95377ครับ3มาครับเอ้ย5มานะครับ5ตามเวลาเป๊ะครับ18นาฬิกานะครับ53ก็ไม่เอามาอีกนะครับ 953นี่ดูครับ951ดูดิ536กับหัวอีกนะครับนี่ก็5459ดูออก359โอ้นะครับนอกชุยเฉียดเฉียดไปเฉียดมา3ตัวเนี่ยนะครับแล้วมาดูรอบสุดท้ายครับทีเด็ดอีกนะครับ90006เอาเข้าไปนะครับ06ไม่ต้องกลับครับ นี่นะครับ0เด้งครับนี่ ถามว่าตัวไหนเด้งบ้างนะครับวันนี้เข้าให้ทุกตัวนะครับและก็มาคู่ก็2ตัวนะครับ ตัวเด่นนะครับไม่ต้องไปดูเวลาไม่ต้องไปดูอะไรก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเด่นเนี่ย0เด้งเลยครับ0มาด้วยกัน4ตำแหน่ง4ครั้ง แล้วก็5เด้งตัวเดียวก็คือ5นะครับมาตรงๆกันเลยนะครับนะใครปังบ้างปังมานะครับพิมพ์มาให้กำลังใจกันนะครับ ก็ มาวิเคราะห์กันต่อนะครับของวันอาทิตย์นะครับ มาอย่างเยอะเลยเทมาเลย0นะครับ เลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับนะที่ติดตามรับชมรับฟังกันโดยที่ไม่เลื่อนและโฆษณาจนจบนะครับนะงวดที่181นะครับ ถามว่าเคยหลุดไหมยังนะครับ ยัง <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยนะครับตัวเด่นมันหลายตัวอย่างว่าแหละนะครับใครจะว่าหลายตัวก็หลายตัวหลายตัวก็หลายตัวครับ ก็แล้วแต่มันจะห้ามใจคนไม่ได้นะครับ ห้ามใจให้คนอื่นมาคิดเหมือนอย่างเราไม่ได้นะครับนะ ทีนี้มาดูกัน มาดูของวันที่13กันนะครับวันอาทิตย์นะจะบึ้มหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็เด้งยับกันเลยสำหรับตัวเด่นนะครับว่านไปตัวไหนก็เข้านะครับสำหรับตัวเด่นเมื่อวาน ผมบอกแล้วว่า <laughs> มันไม่พลาดยากครับตัวเด่น <coughs> วันนี้มีเบิ้ลมา2รอบเนาะพูดถึงนะครับเบิ้ลมาให้2รอบเลย <coughs> 7นะครับ4นะครับ7 4 746 746 7460นะครับ เขียนเวลาก่อนเดี๋ยวลืม 0:19 นาฬิกาครับ สงสัยจะมาก่อนอีกนะเนี่ย ผมเขียนเวลาสุดท้ายเนี่ยจะมาก่อนเลย เหมือนทุ่มนึงอย่างเงี้ยมาตั้งแต่4 โมงนะครับ ก็มี7นี่7 8นะครับ 76 75 45 46 48นะครับ 6 65 68 62 01 07 08 04ออกไปแล้วเลยตัดทิ้งนะครับ <laughs> เอาง่ายๆ06ออกไปแล้วเลยตัดทิ้งนะครับ ถามว่าทำไมถึงข้าม เพราะมันออกไปแล้วนั่นแหละครับ ไม่มีเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้น นะ 103 106 306 127 1 6 7นะครับตัวเดียว7ครับ พรุ่งนี้นะครับให้เล็งตัวไหนก็ได้ที่มี6ไว้นะครับที่มี6ไว้ ให้เล็งตัวไหนก็ได้ที่ผมประกบที่ติด6ไว้เป็นพิเศษนะครับเนื่องจากมันมีโอกาสมาเยอะนะครับนะ7 17 นาฬิกานะครับ5 โมง ก็ยังมีคนถามอีกนะกี่โมงอะไรดูยังไงนะครับผมก็จะไม่พูดเดี๋ยวกันเนาะ17 นาฬิกา7นี่เด่น2เวลานะครับ5 โมงกับ6 โมงนะครับผมนะ เลข6 17เหมือนกัน นะครับ17เหมือนกันเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จลงไปที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ